สวัสดีครับ วันนี้ช่องบ้านนาปาม่วนมาแอ่วบ้านตาเสริฐครับ วันนี้บ้านตาเสริฐมีเมนูหยังครับ สวัสดีครับตาครับ
ครับ
สวัสดีครับยายเขียวครับ วันนี้บ่ฮู้ว่ามีเมนูหยังครับนี่
มันต้องหนีป๊นครับ
วันนี้เมนูหยังครับตา
ของโปรดครับ จะยำหน่อไม้ครับ
โอ้ ยำหน่อ หน่อไร่มั้งครับนี่
หน่อไร่ครับ
หน่อไร่
ครับ หน่อไร่
โอ้ หางดีหางงามเนาะครับเนาะ
จะยำใส่น้ำปู
ครับผม
กับปลา
ต่อมาก็กับปลาดุกปิ้งครับ
ปิ้งปลาดุกครับเนาะครับเนาะ
ครับ อันนี้ก็ลิ้นฟ้าครับ คนเหนือว่าบ่าลิ้นไหม้ครับ
คนเหนือว่าลิ้นไหม้นะครับเนาะ แล้วแก๋งผักหล้ามันก็แก๋ง
แก๋งหน่อครับ
อันนี้แก๋งหน่อ
อ๋อ แก๋งหน่อ
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวผักหล้าเขาใส่
วันนี้มันหนีโป้นะ มันมีกับหน่อกับหน่อครับ วันนี้ครับ
วันนี้ส่วนผสมหน่อล้วนๆ ครับ หน่อใส่ป๋า
มีกับหน่อนะ เดี๋ยวจะเผาหน่อให้เหมาะ
เนี่ยครับ วันนี้ยายเขียวว่ากำลังต้มเนี่ย โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเนี่ยไอ้เนาะ
นะครับ ต้ม
เดี๋ยวเราไปดูหม้อกันครับเนาะ วันนี้ก็มีแก๋งหน่อครับ นี่ยายเขียวต้มนี่ หน่อไร่เหมือนกันครับ แก๋งหน่อไร่ เดี๋ยวเรามาดูยายเขียวตาเสริฐเขาทำยำหน่อก่อนนะครับเนาะ ครับผม ว่ามีขั้นตอนยังแหมไหมเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราลองดูครับ
ครับผม
นี่กู้เก่ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้กู้เก่งจะอาสามายักหน่อหื้อเนาะครับเนาะ ลองดูซิว่าฝีมือกู้เก่งจะยักหน่องามก่อ ลำก่อเนาะ
งามเลยนะครับ ยักหน่อครับ
นี่เลยครับ
ง่ายๆ ครับ คนแต่ก่อนบ่ใจ๊ขนเม่นนะครับเนาะ อันนี้เฮาบ่มี เฮาใจ๊ไอ้เนาะ ไม้จิ้มฟันครับ
ครับผม ตอนนี้เราลองดูเนาะครับเนาะ ให้กู้เก่งยักหน่อหื้อเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูว่ากู้เก่งจะมีขั้นตอนหยังต่อไปนะครับ ลองดูครับผม
เดี๋ยวยายเขียวเป็นคนนี่ยำครับ
อ๋อ เดี๋ยวหื้อยายเขียวยำเนาะครับเนาะ
ยักหน่อไว้หื้อ
ยายเขียวว่าหยังนั่น นี่นี่ เดี๋ยวยายเขียวจะโชว์ฝีมือการยำ วันนี้เขาจะ
ได้หมด คนละ ถ้าสดชื่น
คนละไม้ละมือกันเลยเนาะครับเนาะ
ยำหยาบนี่ยำหน่อแน่นอน
แน่นอน ครับผม
มาเพื่อนเขาสั่งมา
ปุ้นปุ้น
สวัสดีครับ เซียนเวทครับ สวัสดีครับ
เขาบอกว่าปุ้นจะไปย่างแล้ววะ เอามา จะเผา
เอาละครับ ตอนนี้เรามี นี่แหมงานครับ งานของเซียนเวทครับผม นี่คือขั้นตอนการทำช่องใส่ป๋าครับผม นี่ครับ ดูเลยครับ นี่คือขั้นตอนของการทำช่องใส่ป๋า กระสังกะเซียนเวทกะทำเป็นครับ ดูนะครับ ใครสนใจสั่งได้นะครับ สั่งตี้เซียนเวทได้เลยครับ กระชังนี่ ทักมาสอบถามราคาได้ครับ ลูกตี้เซียนเวททำตอนนี้ ใส่ป๋าได้ประมาณสัก 7-8 โลได้สบายมากเลยครับ ตาเสริฐบอก 10 กิโลก็ได้นี่ครับ นี่แหละครับ นี่อีกหนึ่งใบครับ ใบนี้ใบใหญ่ครับผม นี่ใบใหญ่ นี่ใบเล็กครับผม นี่แหละครับ สนใจก็สั่งได้นะครับ นี่เลยครับ สวยงามครับผม ฝีมือเซียนเวทนี่ นี่ครับ ครับผม ใบใหญ่นี่ขนาดความกว้าง 20 เซนครับ ความยาว 60 เซน และใบเล็กนี่ขนาดความกว้าง 20 เซนเต้ากั๋น แต่ความยาว 50 เซนครับผม สั่งได้ครับ ทักมาสอบถามราคาได้เลยครับ ตี้ช่องบ้านนาปาม่วนนะครับ ครับผม ครับผม ต๋อนนี้หลังจากกุ๊กเก่งเนาะครับ ยักหน่อเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ละเอียดดีเรียบร้อยละ ต๋อนนี้ยายเขียวว่า เออ ยายเขียวจะมาโชว์ฝีมือก๋านยำหน่อนะครับเนาะ ยายเขียว
ยำหน่อเนาะ
ส่วนผสมมีหยังพ่องครับ ยายเขียวครับ
หลายๆ อย่างอยู่เจ้า
แนะนำหน่อยครับ
ก็มีอย่างนี้ มีพริก มีกระเทียม มีหอมไหมเนาะ มีใบขิง
ครับ
จะไคร้วะ <laughs> ก้อมก้อ
ก้อมก้อ หรือว่าแมงลักนะครับเนาะ
โทษที โทษที
ครับ แล้วก็จะมีเกลือ ผงนะครับเนาะ
ผงนัว ผงนัว เกลือ
งั้น
น้องนางบ้านนา นี่
นี่ครับ น้ำปูครับ
โอ้
ครับ มีเกลือ มีผง
เจ้า เจ้า ส่วนผสม
มีน้ำปู
เพราะว่า
มีใบขิง
อันนี้เฮาใส่น้ำปูแล้วเฮามาใส่ป๋าปิ้งละ
ครับผม
ใส่น้ำปู
ใส่ตึงสองอย่างบ่ได้ก่อครับ ยายเขียว
ป๋าปิ้งบ่ตันสุกเตื้อเจ้า
อ๋อ ป๋าปิ้งยังบ่ตันสุกเตื้อนะครับเนาะ
เดี๋ยวเอาไว้กับเอาเนาะ
ครับ ได้ครับ เดี๋ยวต๋อนนี้เฮามาดูกุ๊กเก่งแหมกำ กุ๊กเก่งยังไงครับ ต๋อนนี้
ป๋าครับ เฝ้าป๋าปิ้งครับ
หื้อยายเขียวยำหน่อก่อนต๋อนนี้ ยายเขียวว่าป๋าปิ้งบ่สุกเตื้อนี่ครับ ฝีมือปิ้งป๋าของกุ๊กเก่งนี่ครับ นี่เลยครับ โอ้ งามขนาดครับผม
รอป๋าปิ้งครับ
สวยงามขนาดครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับเนาะ ต๋อนนี้หื้อยายเขียวตำเครื่องดีๆ ก่อน ตำเครื่องหื้อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเฮามาดูขั้นตอน ต๋อนยายเขียวจะยำหน่อครับผม ครับผม ตอนนี้ยายเขียวว่าตำพริกเรียบร้อยแล้วเด้อ อีนี่
ตำพริกเหลกแล้วเด้อเจ้าเนาะ
ละเอียดดีแล้วนี่ครับ
เนี่ย เหลวแล้ว นี่เลยครับ เหลกแล้ว
นี่นะครับ
โอ้
โอ้โห นี่ครับ ต่อไปก็จะใส่น้ำปูไอ้เนาะครับเนาะ
ถ้าบ่เผ็ดก็ให้แล้วนี่นะ
ครับผม
ใส่น้ำปู
ตอนนี้มาดูป้อหลวงชัยครับ ป้อหลวงชัยกำลัง ป้อหลวงครับ เนี่ยหยังครับ สวัสดีครับป้อหลวงครับ
ครับ เป๋นหยังก่อ ซอยบะลิ้นฟ้า
ซอยบะลิ้นฟ้านะครับเนาะ ครับ นี่ป้อหลวงกำลังซอยมะลิ้นฟ้าอยู่ครับ นี่ครับ ลิ้นฟ้านี่เผานะครับเนาะ ครับ ใช้วิธีการเผา นี่ครับ เผาเรียบร้อยก็เอาไปล้าง ล้าง ล้าง เอาตี้ขี้เขม่าดำๆ ออกนะครับ แล้วสีสันก็จะออกมาขาวจะเนี่ยครับ ไปกับยำหน่อครับผม กับยำหน่อกับลาบจิ๊นก็ลำอยู่ครับ นี่นะ ลาบจิ๊นจะอร่อยอยู่เด้อ เอาละครับ ตอนนี้ยายเขียวว่าตำน้ำพริกใส่น้ำปูเรียบร้อยแล้วเด้อ ยายเขียวเอาหน่อใส่แล้วครับ สูตรยายเขียวก็ต้องลำกาอีกอะ เอฟซีติดตามอยู่หลายคนอยู่เด้อ ยายเขียวเนี่ยกับข้าวลำๆ ไอ้นี่ เดี๋ยวว่างๆ มันจะเข้ามาแอ่วหาเด้อ ไอ้นี่
ใส่ผงนัวก่อน แล้วก็ตอนท้าย
เอาละครับ นี่ครับ ยายเขียวตำแล้วครับ ตำน้ำพริก ตำน้ำปูสูนกั๋นนี่หมดแล้วครับตอนนี้
ครกใหญ่ๆ เลยเนาะ
ก็ยำหน่อครับนี่ โอ้ ยายเขียวทำนี่ สามบ้านสี่บ้านมั้งเนาะครับ นะ แบ่งใส่จานนะ นี่ครับ
ปูบะดำเห็นปะ
เดี๋ยวรอยายเขียวทำเรียบร้อยเสร็จก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีครับตอนนี้ เอาละครับ ตอนนี้ยายเขียวว่าได้เวลาใส่ผักแล้วเด้อ
ผัก ครับ ใบขิงกับก้อมก่อ
ครับ
ใส่ป่นด้วยกั๋นเนี่ยเจ้า
ครับผม นี่เลยครับ ขิงกับก้อมก่อหรือว่าแมงลักนี่ครับ เอาใส่รวมกั๋นแล้วก็ตำลงในหน่อนี่เลยครับ
รวมกั๋น
นี่เปิ้นฮ้องตำหน่อตวย หรือว่าบางคนเปิ้นก็ฮ้องยำหน่อไอ้เนาะครับเนาะ ตกลงอันไหนแต๊ก็บ่ได้ เพราะว่าสูตรอาหาร มันบ่ตาย บ่มีสูตรตายตั๋วนะครับเนาะ บางคนก็ฮ้องตำ บางคนก็ฮ้องยำนะครับเนาะ
บ่มี
นี่แหละครับ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ
ยายเขียวว่าเรียบร้อยละ ตอนนี้จะเริ่มตักใส่จานแล้วแหละครับยายเขียว
ใส่หม้อนี่ก่อนกะ
อ๋อ ใส่ชามน้อยนี่เนาะ เออ ชามหลวงนี่เนาะ
ชามนี่ก่อน
ครับ นี่เลยครับ ชามใหญ่ๆ แล้วก็จะโคเลโคเลนี่มันน้อย เพราะว่าคนแต่ในครกมันน้อยนะครับเนาะ ยายเขียวเนาะ
คนในครกมันบ่ค่อยเนาะ
ครับผม คนแต่ในครกมันจะบ่ค่อย มันจะบ่ มันแคบครับผม
ครกก็แก่นจะใหญ่อะ เขาใส่หน่อนักเนาะ
สามสี่หมู่บ้านปุ้น นี่นะครับ
โคเลโคเลก่อนเนาะ
ยายเขียวก็โคเลโคเลก้นก่อนครับ อ้าว มาทางนี้ป้อหลวงก็ก้นเหมือนกั๋นครับ ป้อหลวงครับ <laughs> ใส่สูตรนะครับ รอบนี้ มีสูตรอยู่นี่ ป้อหลวง
ใส่กับผงนัวมาได้
อ๋อ ใส่ผงนัวอย่างเดียวนะครับเนาะ
ครับ
เพื่อหื้อรสชาติมันกลมกล่อมหน้อย เพราะว่าถ้ามีแต่มะลิ้นฟ้านี่ก็จะขมอย่างเดียวนะครับเนาะ ป้อหลวงเนาะ ใส่ผงนัวหื้อหวานหื้อหน้อย นี่ครับ นี่ครับ สีสันของยายเขียว เป๋นไงครับ น่ากิ๋นขึ้นมาก็น้ำปูน้อยไปก้า
ปูน้อยเนาะ
หรือว่าน้ำปูเปิ้นบ่มักใส่นักก็บ่ฮู้ นี่นะเนาะครับเนาะ เฮา
มันหลายคนเนาะ
ก็บ่ฮู้สูตรยายเขียวนะครับเนาะ
ใหญ่มันหลายคนเนาะ เดี๋ยวถ้าเฮามักเฮาก็เติมเอาเนาะ
ครับ เดี๋ยวถ้าคิดว่า
น้ำปูก็จัดนักอยู่นะ
ถ้ามัน
เดี๋ยวถ้าคนใดมักก็เติมมาแหม
ครับ
บางคนเปิ้นก็บ่ค่อยกิ๋นเนาะ
ครับ
จิ้มผ่อก่อนเนาะ
ครับ หื้อยายเขียวจิ้มผ่อก่อนครับ เป๋นจะไดครับรสชาติ
เหมาะกับข้าวอุ่นๆ กับเนาะ
นั่น เนี่ยเจ้าเปิ้นจิ้มก็ต้องเป๋นจะเอี้ยครับ
สุดยอดเจ้า
<laughs> คือป้อหลวงใช้จิ้มมาแล้วป้อหลวง ป้อหลวงสักจิ้มผ่อเนาะ จิ้มผ่อ ฝีมือยายเขียว สุดยอดแต๊ก่อ
สุดยอด
เจ้าเปิ้นทำเปิ้นตึงว่าสุดยอดเนาะ
อร่อยแต๊ก่ะ
นั่นเนาะ ถ้าเป๋นลาบจิ๊นซ้ำฮ้าย ลำเลยนี่ นะครับ
เป๋นจิ้มผ่อก่อนเนาะ อร่อยมากๆ อะ
นั่น สุดยอด นี่ครับ กับมะลิ้นฟ้าเรียบร้อย ป้อหลวง สุดยอดแต๊ครับ นี่เลยครับ ตอนนี้เอามาดูตี้กุ๊กเก่งนะครับ กุ๊กเก่งปิ้งป๋าอยู่ ดูก่อนครับ อ้าว ตอนนี้เฮามาดูปิ้งป๋ากุ๊กเก่ง เอาละครับ เนื้อแตกอื้อแตกอ้า ใก้จะสุกแล้วครับ ขาวโจ๊ะโละ นี่ครับ โอ้ น่ากิ๋นขนาดครับ นี่ครับ ป๋าดุกปิ้ง เราต้องเอากับยำหน่อนะครับ ลำครับผม ป๋าดุกปิ้งกับยำหน่อ แล้วก็มาดูแก๋งหน่อยายเขียวนี่หม้อนึ่งครับ โอ้ วันนี้เมนูของโปรดนี่นะครับ โปรดหัวเข่านี่แน่นอนครับผม วันนี้นะ น้องงิ้ว สวัสดีครับ น้องงิ้ว สวัสดีครับ น้องงิ้วเยียะหยังกิ๋นครับนี่วันนี้
ไก่ทอดเจ้า
โอ้ วันนี้กิ๋นไก่ทอดนะฮะ ไก่ทอดก็เอามากับยำหน่อเหมือนกั๋นครับผม นี่เลยครับ โอ้โห สีสันสวยงามขนาดครับผม จะใดเดี๋ยวเฮาก็รอทีมงานเตรียมจัดสถานที่ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวจะเตรียมสถานที่กิ๋นข้าวกิ๋นน้ำนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เตรียมกับข้าวกับป๋าอย่างเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ทีมงานทุกท่านทุกคนก็รอกั๋นเนี่ยครับ จัดสถานที่เรียบร้อยก็รอพร้อมหน้าพร้อมต๋านี่ครับ พร้อมหน้าพร้อมต๋าเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกิ๋นข้าวกิ๋นน้ำกั๋นนี่แหละครับ อยู่ตวยกั๋นนี่ หลายคู่หลายคนนะครับ <laughs> นี่ครับ ตาเสริฐทักทาย FC หน่อยครับ
นี่ครับ วันนี้ก็ทำเมนูกันขึ้นมานะครับ ก็ยำหน่อ แกงหน่อเนาะ มันต้องป้วนหน่อครับ หน้านี่ครับ
นี่นะครับเนาะ ช่วงนี้เทศกาลหน่อเนาะตาเนาะ
ถ้ามันในสดออกกลางหลังแล้วอะ หน่อ
<laughs> ตอนนี้เวทกลางหลังนี่เลยครับ หน่อ มีแต่หน่อ หน่อ หน่อครับผม เดี๋ยวทีมงานก็ขอตัวกินข้าวกินน้ำกันก่อนนะครับ ครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวกุ๊กเก่งจะลอง
จิ้มน้ำปูก่อน
จิ้มหื้อทีมงานหันก่อนครับ FC หัน ครับ นี่แหละครับ แกงหน่อครับผม แกงหน่อกับน้ำปูครับผม อ้าว นี่เลยครับ สุดยอดนะครับ กุ๊กเก่งเนาะ
ลำตึกน้ำปูครับ
นี่ครับ
มาเจ้า มีใจ๋กะตวยมาเด้อ
ยายเขียวมีใจ๋กะตวยมาเด้อครับ ทุกท่านทุกคนกินข้าวครับผม
เมนูหน่อ หน่อ
บ่ขมนะ เอาเผาลูก
ครับ ครับผม วันนั้นก็บ่ลืมว่าตี้เผากับ
นี่นะครับ
เผานั่น กับลาบ กับลาบก็
ตากินน้ำดับคาวอย่างเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ ตอนนี้ตากะ ตากินข้าวเลยครับ ตากินข้าวกินน้ำนะครับ กินข้าว
อร่อยมาก สุดยอด
ลำแต๊ๆ ครับ
นี่เลยครับ
ขนาด
ตาบอกเหมือนเดิม
อยู่ด้วยกันเหมือนนะครับ
เนาะ
ครับผม
นี่นะครับ แกงหน่อไม้
ครับผม
บ้านเหนือ มันชาวเหนือเนาะ
ครับ สุดยอดเนาะตาเนาะ
ยอดเหมือนเดิม
ครับผม
น้ำหน่อ
ครับผม นี่เลยครับ กินข้าวก็แตกห่างกันน้อยนะครับ เพราะว่า
น้ำหน่อ
กับข้าวกระจัดกระจายกันหมดแล้วครับ
นี่นะ
ครับ
ฝีมือยายเขียวครับ
เออ สุดยอด
สุดยอด นี่เลยครับ นะครับเนาะ
ฮู้รสชาติครับ อยู่ด้วยกันมาแล้วครับ
ครับผม
สุดยอดเลยครับ
ครับผม ผ่านเนาะตาเนาะ
ครับ ผมขอการันตีอยู่ทุกครั้งเลยครับ ผ่านครับ
พรุ่งนี้ยำอีกครับ
ครับผม ตอนนี้ทุกท่านทุกคนก็กินข้าวอิ่มหนำสำราญกันหมดแล้วครับ นี่ตาเกี้ยวกับไว้กับไว้นี่นะ ครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ นี่แกงหน่อ ยำหน่อกะป๋าปิ้งกับหมดลึหมดลึงละ จะใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์ช่องบ้านนาปาม่วนตวยนะครับ
วันนี้จากทีมงาน
บ้านนาปาม่วน ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ